จานยังไง
สวัสดีครับกับผมนายเอกพจน์ หว้าน้ำฆำ รหัสนักศึกษา 6340701337 วันนี้จะมาพูดกล่าวต้อนรับคณะครูนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุมาเยี่ยมชมโคราช กับผมนักศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาลัยราชภัฏนครราชสีมา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เดินทางมาเยี่ยมชมเมืองโคราชของเราในวันนี้ เรือนโคราชเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ของเมืองโคราช ซึ่งมีส่วนจัดการแสดงเป็นเรือนไม้อยู่กลางแจ้ง มีลักษณะเป็นบ้านสองชั้น สะท้อนให้เห็นภูมิปัญญาที่สร้างสรรค์ของคนโคราชนะครับ ก็ช่วงท้องถิ่นโคราชเชื่อว่าทุกท่านคงอยากสัมผัสกับเรือนโคราชกันแล้ว ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดี และขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชมเมืองโคราชหรือเรือนบ้านโคราชตามอัธยาศัยนะครับ ขอบคุณครับ